ลมหายใจยังอุ่น แต่หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ร่างของไผ่นอนแนบพื้นดิน ใต้ตัวเขามีรอยเลือดจางๆ เลือดซึมออกจากแผลที่แขน เขาหลับตาแน่น ในหัวเต็มไปด้วยเสียง ไม่ใช่เสียงจากป่า แต่เป็นเสียงจากในตัวเขาเอง ก่อนหน้านั้นไม่กี่วัน ไผ่ยังเป็นแค่นักสำรวจหนุ่ม เดินป่ากับทีม3 คน ลุยพงเข้าสู่แนวเขา ตามพิกัดที่ถูกส่งมาจากบริษัทสำรวจแร่ ทางนี้น่าจะยังไม่มีใครเข้าไปถึง หัวหน้าทีมพูดขณะกางแผนที่ เราเก็บแค่จุดพิกัด ถ่ายรูปหลักฐาน แล้วก็กลับได้เลย ไม่ต้องเข้าไปลึกมาก ไผ่พยักหน้า โอเคครับพี่ แต่พี่แน่ใจนะ ว่าแผนที่มันถูกต้องจริงๆ พื้นที่แบบนี้ บางทีมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะ ไม่หรอก พี่เช็คดีแล้ว งั้นก็ตามนั้นครับพี่ ไผ่พูดพร้อมกับสีหน้ากังวล พวกเขาทุกคนไม่รู้เลยว่า แผนที่ที่ถืออยู่ มันไม่มีจุดหมายที่รออยู่จริงๆตั้งแต่แรก วันแรกทุกอย่างยังปกติ วันที่สองเริ่มมีอะไรแปลกๆ พวกเขาเดินผ่านแนวหินสูง แล้วไปเจอถ้ำที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ ปากถ้ำมืดมองไม่เห็นด้านใน ถ้ำน่าจะลึกพอสมควร ด้านหน้าปากถ้ำมีเถาวัลย์ปกคลุมอยู่ และมีกลิ่นบางอย่างลอยออกมาจากข้างใน เหมือนกลิ่นซากศพ หรืออาจจะเป็นซากอะไรสักอย่าง เราแค่พักตรงนี้ก็พอนะ อย่าเข้าไปข้างในเด็ดขาดไผ่เตือน ไม่เป็นไรหรอกน่าอย่าขี้กลัวนักเลย เพื่อนอีกคนไม่สนคำเตือนของไผ่ เขาเดินเข้าไปแล้วก็เงียบหายไป ออกมาได้แล้วไอ้พีทกูไม่สนุกกับมึงนะเฮ้ย อย่าล้อกันเล่นแบบนี้สิวะ นี่มันอะไรกัน ช่วยด้วย เสียงร้องดังมาจากในถ้ำเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิทไผ่กับรุ่นพี่รีบวิ่งตามเสียงของพีทเข้าไปในถ้ำ ในมือถือไฟฉายส่องไปรอบๆผนังถ้ำ สิ่งที่เขาเห็นคือรอยเลือดที่กระเซ็นอยู่ผนังถ้ำ ไอ้พีทมึงอยู่ไหน อย่างเงียบสิวะ แต่ทันใดนั้น พวกเขาได้ยินเสียงบางอย่างขยับจากด้านหลัง แต่ยังไม่ทันจะได้หันมอง พวกเขาก็โดนอะไรบางอย่างจู่โจมพวกเขาทันที มันเหมือนกรงเล็บของแมวหรืออะไรสักอย่าง แต่ใหญ่กว่าแมวมาก ยังไม่ทันรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่สิ่งนั้นก็วิ่งหายเข้าไปในถ้ำเป็นอะไรไหมพี่ไผ่ถามรุ่นพี่ ไม่เป็นไร แค่โดนข่วนนิดหน่อย แผลแค่นี้ไม่ตายหรอก ขณะที่ทั้งคู่กำลังมึนงงอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น สายตาของไผ่ก็เหลือไปเห็นอะไรบางอย่าง มันคือร่างของพีทที่มีแค่ส่วนบน แต่ส่วนล่างขาดหายไป แต่ไม่ใช่มีแค่ร่างของพีท มันยังมีบางอย่างที่กำลังกัดกินร่างนั้นแล้วมองมาทางพวกเขา ไผ่รีบคว้าแขนรุ่นพี่ แล้ววิ่งออกมาอย่างไม่คิดชีวิต เลือดเริ่มซึมออกจากแผลของเขา ไผ่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ยังไม่รู้ว่ามันกัดหรือแค่ข่วน และไม่รู้เลยว่าเลือดหยดนั้น คือจุดเริ่มต้นของทั้งหมด ไผ่รีบวิ่งออกมาจากถ้ำ โดยไม่หันกลับไปมองในถ้ำอีก แต่ระหว่างทาง รุ่นพี่ของไผ่ก็เริ่มพูดไม่รู้เรื่อง พี่ พี่เห็นอะไร มีอะไรบางอย่างกำลังตามเรามา ไผ่หันกลับไปมอง แต่ไผ่กลับไม่เห็นอะไรเหมือนที่รุ่นพี่บอก รุ่นพี่เริ่มเห็นเงา เริ่มพูดชื่อคนแปลกๆ ตกกลางคืน ทั้งคู่เริ่มก่อไฟค้างแรม รอถึงพรุ่งนี้เช้าถึงจะเริ่มออกเดินทาง แต่ในใจของไผ่ เขาอยากกลับออกจากป่าตอนนี้เลย แต่การเดินป่าตอนกลางคืนมันอันตรายเกินไป ทั้งคู่เลยไม่มีทางเลือก รุ่นพี่เริ่มมีไข้ขึ้นสูงและหนาวสั่น ไผ่ นั่นไงไอ้พีท มันยืนอยู่ข้างพุ่มไม้ข้างหน้าเรานั่นไง ไผ่หันไปมองแต่ก็ไม่เห็นใคร เอ็งเห็นไหม มันเรียกเราอยู่ในพุ่มไม้นั่นไง ไม่พี่ ไอ้พีทมันตายแล้ว พี่แค่หูแว่ว กินยาแล้วนอนได้แล้วพี่ แสงแดดยามเช้ามาเยือน ไผ่ตื่นขึ้นมาแต่กลับพบว่า รุ่นพี่หายไป ไผ่ออกตามหาทั่วบริเวณ แต่กลับไม่พบร่องรอยอะไรเลย ไผ่กลับถึงหมู่บ้านเพียงคนเดียว เขาโกหกทุกคนว่าพวกนั้นหาทางแยกกลับก่อน โกหกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น และโกหกว่าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ เหมือนทุกอย่างปกติ แต่เขาไม่รู้เลยว่า หลังจากวันนี้นี้ ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แรกๆ ทุกอย่างก็ปกติดี แต่พอผ่านไปได้ไม่นาน เขาก็เริ่มได้ยินเสียงในหัวของเขา เริ่มมีคนพูดกับเขา มีแต่เขาคนเดียวที่ได้ยิน ตกกลางคืน เขาสะดุ้งกลางดึก เขาฝันถึงเลือด ฝันถึงการวิ่งไล่ ฝันว่าเขากำลังกัดอะไรบางอย่าง ไม่ใช่แค่ฝัน แต่มันเหมือนจริงมากๆ เขาเริ่มหลบหน้าผู้คน เริ่มหิวแม้จะเพิ่งกิน เริ่มข่วนแขนตัวเองเพื่อให้แน่ใจว่ายังรู้สึกเจ็บ ทำไมมือมันเย็นแบบนี้วะ ทำไมกลิ่นเลือดถึงหอมได้ขนาดนี้ จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง เขาก็หายไปจากหมู่บ้าน ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน แต่ในป่าเริ่มมีเสียงคำรามยามค่ำคืน เริ่มมีรอยเท้าคนเดินสลับกับรอยเท้าสัตว์ และเริ่มมีคนได้ยินเสียงแปลกๆที่เรียกชื่อคนในหมู่บ้านในตอนกลางคืน ไผ่ไม่รู้ตัวเลยว่าเขากลายเป็นสมิง ไม่ใช่เพราะอยากเป็น ไม่ใช่เพราะโดนสาป แต่เพราะแผลที่เขาโดนสมิงจู่โจมในถ้ำวันนั้น มันเปลี่ยนเขาทีละนิด จนในที่สุด เขาก็ไม่เหลืออะไรให้เป็นคนอีก เขาจำชื่อตัวเองได้ จำเพื่อนได้ จำบ้านของเขาได้ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมใครๆถึงวิ่งหนีเมื่อเจอเขา อย่าหนี ฉันแค่หิว ฉันไม่ได้จะทำร้าย เขาเพียงอยากให้ใครสักคนช่วย ใครก็ได้ ใครสักคนที่เขาจำชื่อได้ ใครสักคนที่ชื่อทวัช หมอกยังคลุมแนวไม้ ไผ่พบว่าตัวเองกำลังเดินอยู่ในป่า แต่ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังจะไปที่ไหน เขาเริ่มจำอะไรไม่ค่อยได้ บางวันตื่นมาใต้ต้นไม้ใหญ่ บางวันนั่งอยู่ริมลำห้วยโดยไม่รู้ว่ามาได้ยังไง เขาเริ่มคุยกับตัวเอง เริ่มเรียกชื่อคนที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น พี่ พี่ตั้ม พ่อ แม่ ไม่มีเสียงใครตอบกลับมา แต่เขาก็ยังพูด เพราะกลัวว่าถ้าเขาไม่พูด เขาจะจำไม่ได้แม้กระทั่งเสียงของตัวเอง วันหนึ่งเขาเดินไปถึงลานหิน ที่นั่นมีซากกองไฟเก่า มีกระติกน้ำตกอยู่ มีรอยเท้าของใครบางคนที่เพิ่งจากไป เขาเดินเข้าไปใกล้ กลิ่นคนยังอุ่นๆลอยอยู่ในอากาศ และทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเขา เสียงของทวัชเขายิ้มออกมา แต่ร่างกายเขากลับซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้ เขาอยากเดินเข้าไปหา อยากพูด อยากขอให้ช่วย แต่ขาของเขาไม่ขยับ มีบางอย่างในตัวเขากระซิบว่า อย่าออกไปให้เขาเห็น ถ้าเขาเห็นเขาจะหนี นี่ฉันไม่ใช่คนแล้วใช่ไหม ฉันกลายเป็นตัวอะไรกันแน่ เขาถามตัวเองในใจ แต่ก็ไม่มีคำตอบ มีเพียงเงาต้นไม้ที่ทอดยาวบนพื้น และเสียงในหัวที่ค่อยๆกลืนความคิดของเขาไปทีละน้อย ค่ำคืนหนึ่ง ป่าเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงจักจั่น ไม่มีเสียงลม มีแต่เสียงหายใจของไผ่ที่หนักและถี่กว่าปกติ เขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ จ้องมองฝ่ามือของตัวเองที่เริ่มเปลี่ยนไป เส้นเลือดเขียวเข้มขึ้น เล็บเริ่มยาวและปลายนิ้วเริ่มแข็งเหมือนกระดูกแหลม เขารู้สึกเจ็บ แต่ก็หิว หิวมากกว่าครั้งไหนๆในชีวิต ในหัวของเขามีเสียงที่ไม่ใช่ของเขา มันกระซิบเบาๆ กินสิ กินเลย พวกเขาไม่เข้าใจหรอก เขาไม่รู้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน แต่มันดังชัด ดังเหมือนมาจากปากของเขาเอง ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังมาจากพุ่มไม้ไกลๆ มีกวางตัวหนึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกล ไผ่ยืนขึ้น แต่การยืนของเขาไม่เหมือนเดิม หลังค่อมเล็กน้อย มือจิกดินโดยไม่รู้ตัว ดวงตาเริ่มมองเห็นในความมืดได้อย่างชัดเจน เสียงในหัวดังกว่าเดิม ล่ามันสิ แค่ลองสักครั้ง อย่าปิดกั้นมัน ไผ่ก้าวเข้าไปในพุ่มไม้ ไม่มีไฟฉาย ไม่มีมีด แต่มีบางอย่างในตัวเขา ที่ไม่เคยมีมาก่อน ทันใดนั้น เขากระโดดแค่ทีเดียว เขี้ยวเล็บของเขาก็ฝังอยู่ที่เนื้อกวาง เลือดหยดแรกจากเหยื่อ ไม่ได้ทำให้เขากลัว หรือสะอิดสะเอียนเลยแม้แต่น้อย แต่มันทำให้เขายิ้ม ทำไมมันหอมแบบนี้ ไผ่ห้ามใจไม่ได้อีกต่อไป กลางดึกคืนนั้น เสียงคำรามแรกของสมิงก็ดังก้องไปทั่วแนวป่า เสียงคำรามต่ำๆที่ไม่ใช่เสียงของไผ่ แต่เปล่งออกมาจากร่างกายของเขา คืนนั้นเป็นคืนแรก คืนที่ไผ่ได้กลายร่างเป็นสมิงอย่างสมบูรณ์ หลังจากลมหายใจกลายเป็นเสียงคำรามต่ำที่ตัวเขาเองยังไม่คุ้นเคย วันหนึ่ง ไผ่ฝันว่าเขากลับไปยืนอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเอง บ้านไม้หลังเล็ก ข้างรั้วที่เคยมีต้นกล้วย เขายืนอยู่ตรงนั้นในร่างเดิม ร่างของคน แต่ไม่มีใครมองเห็นเขา ไม่มีใครได้ยินเสียงเขาเรียก แม่ ผมอยู่ตรงนี้ ผมกลับมาแล้ว กลิ่นข้าวลอยออกมาจากในบ้านของเขา มีจานข้าววางทิ้งไว้เหมือนรอใครสักคน แต่คนในบ้านกินกันเงียบๆ ไม่มีใครพูดถึงชื่อเขาเลย เสียงในหัวเริ่มดังกว่าเดิม เสียงที่ไม่ใช่ของเขา แต่คราวนี้ มันไม่ได้กระซิบว่าล่า มันแผ่วกว่า เศร้ากว่า เหมือนเสียงของเด็กคนหนึ่งที่อยากกลับบ้าน ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้ ช่วยฉันด้วยไผ่สะดุ้งตื่นกลางป่า ลมหายใจหนักและมือเต็มไปด้วยโคลน เขาไม่รู้ว่าเมื่อกี้ฝัน หรือว่าเขาเผลอเดินกลับไปบ้านจริงๆ รอบตัวเงียบ แต่ในหัวกลับมีเสียงชัดขึ้น ทวัชช่วยฉันด้วย เขากุมหัว กรีดร้องเสียงต่ำจนสัตว์ในป่าเงียบลงพร้อมกัน เหมือนป่ากำลังฟัง เหมือนป่ากำลังเศร้า คืนนั้น เขาไม่ได้ล่า เขาแค่หลบมุมเงียบๆหลังแนวไม้ แล้วเขาก็ร้องไห้ ไม่ใช่เสียงของสมิง แต่เป็นเสียงของคน คนที่ยังอยากกลับมาเป็นคนอีกครั้ง ค่ำวันหนึ่ง ระหว่างที่ไผ่ซ่อนตัวเงียบๆอยู่ในป่าลึก เขาเดินผ่านแนวไม้ที่คุ้นเคย จุดที่พวกเขาเคยมากางเต็นท์สำรวจป่า ที่นั่นเคยมีเสียงหัวเราะ เสียงเปลที่ผูกแกว่งเบาๆ เสียงพี่ทวัฒน์เล่าเรื่องสัตว์ป่าให้ฟังรอบกองไฟ แต่วันนี้ ไม่มีเต็นท์ไม่มีใคร เหลือแค่โครงไม้พังๆ กับเศษสายรัดเป้ที่ขาดหลุดลุ่ยไผ่ยืนอยู่นาน เหมือนพยายามจะนึก พยายามจะจำ ตรงนี้ เคยมีใครนั่งอยู่ตรงนี้ เขาพึมพำเบาๆกับตัวเอง ในมือกำเศษผ้าเก่าเปื้อนโคลนไว้แน่น เศษผ้าที่เหมือนกับเสื้อของพีทเพื่อนของเขา เขาเดินต่อ ผ่านลำธารที่แห้งขอด ผ่านแนวไม้ที่เริ่มร่วง ไปจนถึงหมู่บ้าน แต่คราวนี้เขาไม่เดินเข้าไป เขาแค่ยืนมองจากบนเขา ในหมู่บ้านมีแสงไฟ มีเสียงผู้คน แต่ไม่มีใครจำเขาได้ ไผ่ยกมือโบก ยิ้มบางๆที่มุมปาก เหมือนจะบอกว่า ฉันกลับมาแล้วนะ คืนวันนั้น ไผ่นั่งหลบอยู่หลังแนวไม้ริมหมู่บ้าน เหมือนเงา เหมือนวิญญาณ เหมือนสิ่งที่ไม่มีใครอยากเอ่ยถึง เขาได้ยินเสียงจากในหัว ชัดเจนยิ่งกว่าครั้งไหนๆ เสียงที่ไม่ใช่เสียงของเขา แต่กลับใช้ชื่อเขาเรียกตัวเอง ไผ่ ฉันหิวแล้ว เขาหันขวับ มองไปรอบตัว ในเงาไม้ไม่มีใคร มีแค่ความว่างเปล่าที่ตอบกลับด้วยเสียงเดียวกัน ไผ่ ฉันหิวแล้ว เขาตะโกนกลับ หยุด ฉันไม่ใช่แก แต่เสียงนั้นยังคงซ้อนมา พร้อมเสียงฝีเท้าของเขาเอง ที่กำลังเดินวนรอบๆต้นไม้ ตอนนี้ เขาแทบจะบังคับร่างกายของเขาเองไม่ได้อีกแล้ว ลมในป่าคืนนั้นพัดแรงกว่าทุกคืน หมอกเริ่มปกคลุมพื้นดิน ร่างของไผ่ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้ลานหิน ตรงนี้เคยเป็นจุดตั้งแคมป์ของทีมสำรวจ เขามองไปรอบๆ เงียบ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่หัวใจของเขาเต้นแรง ราวกับรู้ล่วงหน้าว่าคืนนี้ จะมีบางอย่างเปลี่ยนไป เสียงฝีเท้าดังมาจากแนวไม้ ไผ่หันไปมอง ทันทีที่เงาผ่านพ้นหมอก เขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ มือถือปืน สวมเสื้อแขนยาวแบบพราน หนวดเคราหยาก และตาจ้องตรงมาอย่างระแวดระวัง พี่ทวัฒน์ชื่อผุดขึ้นในหัวเขาทันที ไม่ใช่จากความจำ แต่จากบางอย่างในตัวเขา ที่ยังพยายามเกาะเกี่ยวความเป็นมนุษย์ไว้ พี่ทวัฒน์เสียงที่หลุดออกจากปากไม่ใช่เสียงของไผ่ แต่มันคือเสียงต่ำ แหบ แปลกหู เหมือนเสียงสัตว์ป่าที่พยายามทำเสียงมนุษย์ ทวัฒน์ยกปืน ปลายนิ้วแตะไก แต่ยังไม่เหนียว ทั้งคู่ยืนนิ่ง ท่ามกลางหมอก ไม่มีคำอธิบายใดชัดเจน มีเพียงรอยเลือดเก่าที่ติดกรงเล็บไผ่ และแผลจางๆบนคอเสื้อของทวัฒที่เริ่มเปื้อนฝุ่น ผมไผ่ในพี่ พี่จำผมไม่ได้เหรอ เสียงของไผ่แผ่ว ไม่มีคำตอบจากทวัฒเพียงแค่ดวงตาที่ขยับเล็กน้อย และปลายปืนที่ยังเล็งไปหาไผ่ ไผ่ก้าวออกจากเงา มือยกขึ้นช้าๆ ไม่ได้จะโจมตี แต่เหมือนอยากจะบอกว่า เขายังไม่ลืมตัวเอง เขายังจำได้ว่าเคยเป็นใคร พี่ช่วยผมด้วย ผมไม่ได้อยากทำร้ายใครเลยพี่ แต่ผมควบคุมตัวเองไม่ได้ ขอร้องละพี่ พี่ช่วยหยุดผมที ประโยคนั้นเหมือนปลุกบางอย่างในตัวทวัฒเขาเบิกตา ชะงัก เสียงฝีเท้าของชายอีกคนดังมาจากข้างหลัง ชายหนุ่มที่รอดมากับทวัฒเขาเห็นไผ่แล้วร้องลั่น พี่ทวัฒนั่นมัน ปัง เสียงปืนดังขึ้น ทันทีที่ไผ่ก้าวพรวดเข้าไป ลูกกระสุนทะลุไหล ร่างเขาล้มกระแทกพื้น แต่แทนที่จะคำราม ไผ่กลับเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหล ไผ่พูดเบาๆ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณที่ยังจำผมได้ ทวัฒนิ่ง มือที่จับปืนสั่นเล็กน้อย เขามองร่างนั้นแล้วรู้ทันที เสียงที่ทวัฒได้ยินว่า ช่วยผมด้วย มันไม่ใช่เสียงหลอก แต่มันคือเสียงสุดท้ายของคนที่ยังอยากเป็นคน ไผ่ลืมตาขึ้นกลางความมืด ที่ตรงนี้ไม่ใช่ป่า ไม่ใช่หมู่บ้าน ไม่ใช่โลกที่เขาคุ้นเคย แต่เป็นพื้นที่เงียบงัน ที่ทุกเสียงกลายเป็นเสียงสะท้อนของตัวเอง นี่ฉันตายแล้วเหรอ ก็ดีเหมือนกัน ฉันไม่อยากอยู่แบบนี้อีกแล้ว ไผ่พูดพร้อมกับร้องไห้ออกมาเบาๆ แต่ยังไม่ทันได้มีโอกาสร้องไห้ ไผ่รู้สึกได้ว่าเขากำลังอยู่ในร่างกายที่ไม่ใช่ร่างของตัวเอง แขนขาเหมือนเสือ กล้ามเนื้อแน่นเกินมนุษย์ ดวงตาคมไวในความมืด กลิ่นเลือดลอยมาแต่ไกล และเสียงในหัวยังคงกระซิบไม่หยุด กินสิ ออกล่าสิ ไผ่ลุกขึ้นแล้วเช็ดน้ำตา เขาเดินผ่านแนวไม้ ผ่านลำห้วย ผ่านก้อนหินที่เขาเคยนั่งกินข้าวกับเพื่อนร่วมทีมเมื่อปีก่อน ตอนนั้นเขายังหัวเราะ ยังพูดว่า ถ้าใครหลงในป่าแบบนี้ยังไงก็ต้องรอดออกมาให้ได้ แต่ตอนนี้กลับเป็นเขาเองต่างหากที่หลงอยู่ ไม่ใช่ในป่า แต่ในร่างที่เขาไม่เข้าใจ เงาร่างของเขาสะท้อนในผิวน้ำ ตาสีแดงเรืองในความมืด เขาเอื้อมมือแตะใบหน้า รู้สึกได้ถึงรอยขีด รอยกรงเล็บ รอยเลือดเก่าแห้งกรังที่เปื้อนอยู่ทั่วตัว เขาจำได้หมด จำได้ว่าเคยเจอถ้ำ จำได้ว่าเพื่อนหาย จำได้ว่าเขากลับมาคนเดียว และจำได้ว่าเขาหิวจนทนไม่ไหวในคืนหนึ่ง แล้วหลังจากนั้น ความทรงจำก็กลายเป็นสีดำ เขาเคยคิดว่าเขายังเป็นคน แต่ความทรงจำพวกนั้นไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป เขาจำได้ว่าเคยแอบดูคนในหมู่บ้าน เคยเดินวนรอบบ้านของตัวเอง เคยยืนอยู่ริมหน้าต่าง ดูแม่ของเขาจุดตะเกียงตอนค่ำ แต่เขาไม่กล้าเข้าไป ไม่กล้าแม้แต่จะส่งเสียง เพราะเขารู้ ถ้าส่งเสียงไปพวกเขาจะกลัว บางคืนเขาแอบฟังเสียงคนเรียกชื่อเขา ไผ่ ใช่ไผ่หรือเปล่า ไผ่อยู่ไหน แต่เขาทำได้แค่เดินถอย เดินกลับเข้าไปในเงามืด เพราะเขาเองก็ไม่แน่ใจว่าเขายังเป็นไผ่คนนั้นอยู่หรือเปล่า ย้อนกลับไปที่คืนที่ไผ่ถูกยิง เขายังไม่ได้ตาย เขาแค่นอนแน่นิ่งในร่างที่อ่อนแรง สมองยังรับรู้ เสียงยังได้ยิน แต่เขารู้สึกเหมือนวิญญาณออกจากร่าง เสียงปืนของทวัชยังคงดังก้องอยู่ในหู เสียงฝีเท้าของคนที่กำลังวิ่งหนี เสียงหอบ เสียงสายลม เสียงใบไม้ปลิว แต่มีเสียงหนึ่งที่ดังชัดเจนกว่าทุกอย่าง มันคือเสียงของเขาเองที่ตะโกนอยู่ในหัว พอแล้ว หยุดได้แล้ว หยุดกิน หยุดล่า หยุดสักทีเถอะ เขารู้แล้วว่าตัวเองไม่ใช่คนอีกต่อไป แต่ก็ไม่ใช่สัตว์ไปทั้งหมด เขาคือบางอย่างที่อยู่กึ่งกลางของความตายและความทรงจำ คือร่างเนื้อที่ยังมีดวงจิตสุดท้ายที่อยากกลับมาเป็นคน ในความฝัน เขายืนอยู่หน้าบ้านหลังเก่า มีหญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงบันได เธอคือแม่ของไผ่เอง เธอมองมาที่ไผ่ แล้วยิ้มไผ่อย่างอ่อนโยน ไผ่เอื้อมมือไปแตะเสี้ยวแสงที่ลาดออกมาจากหน้าต่าง แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ แม่ แม่ยังจำไผ่ได้ใช่ไหม ถ้าหากว่าแม่ยังจำผมได้ ผมก็จะไม่ลืมว่าผมเป็นใครเหมือนกัน เสียงในหัวเริ่มเงียบไป เขารู้สึกสงบลง แบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขารู้ว่าเขากำลังจะหายไป ไม่ใช่หายจากโลกใบนี้ แต่หายจากความรู้สึกว่า ตัวเองยังมีตัวตน ลมหายใจเริ่มช้าลง หัวใจเต้นช้าลง เสียงในหัวเริ่มเงียบลง ก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป เขานึกถึงชื่อหนึ่งขึ้นมา พี่ทวัฒน์ชายคนนั้นเคยช่วยเขา เคยยื่นมือให้ในวันที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แม้จะเล็งปืนใส่ แต่ดวงตาไม่ได้เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ยังมีแววสงสัย ยังมีคำถาม และยังมีความลังเล เหมือนกับว่าเขายังเห็นว่าไผ่ยังอาจเป็นคนอยู่ หากมีสิ่งสุดท้ายที่เขาอยากฝากไว้ ไม่ใช่คำสาป ไม่ใช่ความแค้น แต่คือคำขอ ถ้าเขาต้องดับไป ขอให้สิ่งที่อยู่ในตัวเขา หยุดอยู่แค่เขา อย่าให้มันแพร่ต่อไปให้ใครอีก อย่าให้คนอื่นกลายเป็นแบบเขาอีก แล้วไผ่ก็หลับตา ปล่อยร่างกายให้แน่นิ่ง และรอ พี่ทวัฒน์อย่าเพิ่งไป กลับมาก่อน ช่วยหยุดผมที ก่อนที่ผมจะกลายเป็นสิ่งอื่น ก่อนที่ผมจะหมดความเป็นคนโดยสมบูรณ์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมได้ในตอนต่อไป เร็วๆนี้ครับ